Number 23, Wu
หัวเสายอดเยี่ยมครับ
ครับ
Mengjie.
กับหัวเสายอดเยี่ยม2ตำแหน่ง เป็น อูเมืองเจีย
And from Thailand, number
และก็ของไทยครับ
ชัชชุอรโมกศรีครับ
19, Chatchu-on Moxley.
มาสองรางวัลมี ชัชชุออนโมกศรีซึ่งก็สมราคาเลยครับสมตำแหน่งแล้วก็ อูเมืองเจียหมายเลข23นะครับตัวตีหัวเสาของจีน
ครับ
สองรางวัลแรกนี่เป็นทีมที่ได้รองแชมป์และอันดับ3 นะครับ
Ladies and gentlemen, once again,
ครับ นี่เป็นตัวตีบอลหัวเสายอดเยี่ยมนะ
your best outside hitters from China, Wu Mengjie, and from Thailand, Chatchu-on Moxley.
ครับ หรือเมืองเจียของจีนและชัชชุอรโมกศรีของไทย รับรางวัลนี้ไปครับ
เดี๋ยวรางวัลต่อไปเป็นบล็อกนะครับ บล็อกกลางยอดเยี่ยม
We will now be awarding the Best Middle Blockers Award. And to present the award, we have Ms. Janice Tiangbing, General Manager of Discovery Suites Manila, and Mr.
คนที่จะมอบก็ คือ เจนิสเตมเบงนะครับ
Russell Balbacal, Sports Director for Akari.
GM จาก Discovery Suite Manila และอีกคนหนึ่งก็คือรัสเซลบาบาคาวครับ ซึ่งเป็น Sport Director ของอาคารี
Our first winner for the Best Middle Blocker
คนแรกครับบล็อกยอดเยี่ยม
from Japan, number 15, Hiroyo Yamanaka.
จากญี่ปุ่นครับ ยามานากะครับ ยามานากะหมายเลข15นะครับ
And from China,
นี่ครับฮิโรโยะยามานากะ
อีก
ก็ยอดเยี่ยมทั้ง การเล่นบอลสั้นและการขึ้นบล็อกนะครับ
ครับ
From China, number 16, Hu
และอีกรางวัลหนึ่งเป็นของจีนครับ
ครับ
Mingyuan.
หูมิงหยวนครับ
หมายเลข 16 ครับคุณมิงหยวน
ผู้เล่นหมายเลข 16
ก็ตัวตีบอลเร็วทั้งคู่นะครับแล้วก็บล็อกกลางด้วย
ครับ
จริงๆหัตถยาบำรุงสุขก็น่าจะ ได้อันดับ 3
Ladies and gentlemen, once again, your best middle blockers from Japan, Hiroyo Yamanaka, and from China,
ไม่ได้เข้าข้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับหัตถ ยา
ถ้าหลุดขึ้นมาชิงเนี่ยมีโอกาสได้รับรางวัลนะครับ
Hu Mingyuan.
ครับ
It is now time to award the best libero. To present the award, we have Mr.
ลิเบโร่เลยนะ ครับ
Ricky Palu, the treasurer of Philippine National Volleyball
ลิเบโร่คงจะไม่มีใครอื่นเลยครับ
ครับ
Federation.
นี่เป็นมิสเตอร์ริกกี้พาลูนะ ครับจาก
Our best libero from Team
สมาคมวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ครับ
Japan, number 17, Rena Mitsusugi.
แน่นอนครับ มิซูซูกิ หมายเลข17 ก็ถือว่าป้องกันตำแหน่งของตัวเองได้ด้วยเพราะว่าเมื่อ4 ปีก่อนที่นครราชสีมา เรนะมิซูซุกิก็เป็นเจ้าของ
Congratulations once again, our best libero from Japan, Rena Misusugi.
ตำแหน่งนี้นะครับ
ไม่มีใครเด่นเท่า ยกเว้น2ผู้เล่นของไทย
ครับ
ปีนุชแป้นน้อย
Moving on to the Best Setter Award.
กับสุภัตราไพโรจน์
ในสายตากองเชียร์ชาว ไทย
To present this award, we have Mr.
ใช่ เป็นว่าเขา
David Osido, Marketing Executive of
เล่น ยาวตลอด นะ
ครับ
Mikasa.
ตัวเซตยอดเยี่ยมครับ
ลุ้นกันว่าเป็นใครครับ1 ใน
Your best setter from Team
3 อันดับ 1 2 3 จาก ประเทศไทยครับโอ้โห
Thailand, number 3, Pornpun Guedpard.
เป็นพระมาเกิดปราดนะครับ เป็นมือเซตยอดเยี่ยมของ AVC ครับ 2022 ครับ รับรางวัลจากมิสเตอร์เดวิดโอซิโด
Once again, your best setter from Thailand, Pornpun Guedpard.
Marketing Executive จาก มิกาซ่าซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์นะครับ เป็นลูกวอลเลย์บอลครับ เมื่อก่อนก็มีลูกบอลด้วยนะ
ก็
หรือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะยัง
ครับ
มีอยู่
Moving on to the Best Opposite Hitter Award. And to present the award, we have Mr. King Golfo, Sports Marketing Executive of ASICS.
หัวเสาหลังยอดเยี่ยมครับ
หัวเสาหลังยอดเยี่ยมนี่มีรางวัลเดียวนะครับ
ครับ
Our best opposite hitter from Team
รับจากมิสเตอร์คิงกอลโฟ
China, number 21, Cho Yetong.
จีน 21 โจเยอถง เดี๋ยวรางวัลสุดท้ายรางวัลเรียกว่ารางวัลเป็นนางเอกเลยนะครับ
ครับ นี่มาเด่นมากๆวัน ที่เจอกับทีมชาติไทย
Once again, your best opposite hitter from China, Cho Yetong.
นะครับสำหรับโจเยอถง
โจเยอถงครับรับรางวัลไปแล้วก็ รางวัลสุดท้ายนี่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม MVP เรา เห็นผลงานมาตลอดแต่ว่าโดนพรพันธ์เกิดปราดปาดหน้าไปครับ
<laughs>
And now we will be awarding the most valuable player.
ใบแบบนี้น่า จะรู้แล้วฮะ
To present this award, we have Mr.
ครับ
Rolly Delfino, Vice President for Corporate Planning of
ต่อให้ พักไป 2 เซตก็ตาม
ครับ
Rebisco Biscuit Corporation.
แต่ตลอดทัวร์นาเมนต์นี้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมสมราคาครับตำแหน่งไหนก็ได้นะครับจะเป็น เซตยอดเยี่ยม
หรือว่าจะเป็น MVP นะฮะ
ครับ เดี๋ยวดูครับ
Ladies and gentlemen, your MVP from Team
ทีม แชมป์ครับ
Japan, number 1, Mika Shibata.
มีเซตหัวหน้าทีมนะครับ มิกะชิบะตะ
อายุ 28 ปีครับ 171 เซนติเมตร
คราวที่แล้วที่นครราชสีมาทีมไทย
Once again, your most valuable player from Japan, Mika Shibata.
ก็ได้ 2 รางวัลนะครับ เป็น อัชรพรคงยศกับ พิมพิชยากกรำนะครับครั้งนี้ก็ได้2รางวัลเป็นชัชวรโมกศรีกับพรพันธ์เกิดปราด
ครับ
Thank you so much, everyone, and to all our presenters. Congratulations once again to all our 8 individual awardees. May we please call everyone in the front for a photo op.
ก็เป็นรางวัลส่วนบุคคลนะครับ ที่ได้รับกันไปครับจีน3คน ญี่ปุ่น3แล้วก็ไทย2
ยืนเทียบกันแล้วลิเบโร่ ไม่ได้ตัวเล็กเลยนะครับมิซูซุกิแต่ว่าส่วนสูงจริงๆ164 เซนติเมตร ก็ ขอให้เปิดหน้าหน่อยครับช่างภาพ
Congratulations once again to all of our individual awardees. Let's give them a huge round of applause. Ladies and gentlemen, and now we move on to the team awards, starting with our bronze medalists,
ก็จะมอบรางวัลในประเภททีมนะครับ
Thailand.
อันดับที่3ครับ
Number 2, Piyanut Pannoy.
เป็นทีมชาติไทยนะครับ
Number 3, Kongpool Yettar. Number 8, Watcharian Wancha. Number 9, Charatson Bunnasak.
ก็
Number
ประกาศราย
แนะนำ
11,
ชื่อเลยนะครับแนะนำรายชื่อครับ
ครับทุกคนเลยฮะ
Suwan. Number 12, Hataya Bamrungsuk.
เหรียญทองแดงครับ
Number 14, Supattra Choilim. Number 16, Pimpi Chayapokram. Number 19, Chachuon Moksri. Number 20, Supatra Pairoj. Number 21, Tanacha Sukson.
นี่ครับผู้เล่นของไทยนะครับ ที่
Number 23, Sirima Manakij.
ลงสนามทำการแข่งขันในรายการนี้ทุกคนครับได้รับการประกาศชื่อ
Number 24, Tichakorn Bunlet.
ทั้งหมดนะครับ
Number 25, Sasipapron Jankawisut.
ทั้งพรพันธ์เกิดปราดนะครับ ปีนุชแป้นน้อยวชิยานวลแจ่มจรพรบรรดาศักดิ์คัทรีปิ่นสุวรรณหัตถยาบำรุงสุขสุทัตตาเชียวริมพิมพิชยากกรำชัชวรโมกศรีสุภัตราไพโรจน์
Now to present the trophy, we have Ms.
ธน ชาสุขสดสิริมามานกิจพิชากรบุญเลิศและก็ศศิประพร
Maxine Loyola, Assistant Vice President and Head of PLDT Home Public Relations,
จันทวิสุทธิ์
ก็เป็น
and His Excellency
เหรียญทองแดงหรือว่า
Tul Kraiwosak, Thailand Ambassador to the Philippines.
อันดับ 3 ครั้งที่ 4 ของทีมไทยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ มีถ้วยรางวัลมี trophy ให้ด้วยสำหรับอันดับ 3 หัวหน้าทีมมาครับพรพันธ์
มี จากสถานทูตไทยนะครับตุลไตรสุรัตน์นะครับ มาร่วมในพิธีมอบใน การมอบให้กับทีมอันดับที่ 3 ของการแข่งขัน AVC Cup 2022 ในครั้งนี้ด้วยครับ ร่วมกับ คุณแม็กซินโลโยรานะครับจากบริษัท PLDT Home Public Relation ของฟิลิปปินส์ครับ
Silver medalist, our second placers, China. Number 1, Li Xuemeng. Number 4, Wang Yifan. Number 6, Zhuang Yushan.
ประกาศรายชื่อ อันดับ 2 จีนนะครับตั้งแต่ หมายเลข 1 มาเลยครับ
Number 14, Sun
เมเซียนเหมิงหวังอีฟานเจียงยู่ซานจางหงจื้อหยาน รูซินหยูเจียงซินรู่ซุนไหผิง ซูเจียหนาน อุมหมิงหยวน ซูเสี่ยวถิงหวังเหวินหานโจเยถงเฉาถิงถิงแล้วก็อุมเมิ่งเจีย รองแชมป์สมัยที่ 2 ของทีมจีนนะครับชุด สายเลือดใหม่ จีน
หวังอี้ฟาน
ครับ
คนที่มอบให้เป็นมิสเตอร์โดนัลโดคาริงกานะครับเป็นเลขาธิการทั่วไปของ สมาคมวอลเลย์บอลของจีนของขออภัยของฟิลิปปินส์นะ
แล้วก็มาถึงแชมป์ครับ แชมป์ AVC ครับ 2022 ญี่ปุ่น แชมป์สมัยแรกเลยนะครับญี่ปุ่น ในการเข้าชิงครั้งที่ 2
ผู้เล่นของญี่ปุ่นชุดนี้ก็มีมิกะชิบะตะ ยุกะซาโตะ มิซุกิ ทานากะ โมเอริฮานาอิ มิวะโกะโอซานาอิ ชิฮิโร่ซาซากิ ฮาวิโอคุมุ โนโนกะ ยามาซากิ อาซุกะ ฮามามาสึ มิโกโตะ ชิมะ ฮิโรโยะ ยามานากะ มิยุ นาคากาวะ เรนะ มิซูซุกิ และก็ยุกิ นิชิกาวะ
รับเหรียญแล้วก็ สลับกันคล้องเหรียญให้กันนะครับ ดูเส้นทางของญี่ปุ่น มา จะเดินหรือว่าเดินตามรอยทีมไทยนะครับเพราะว่า ไทยชิงครั้งแรกแพ้จีนปี 2010 ได้ชิงครั้งที่2ปี 2002 เป็นแชมป์เลย
ครับ
ญี่ปุ่น ชิงครั้งแรกก็แพ้จีนแล้วก็มาได้แชมป์เพราะว่าชนะจีน
ใช่
เหมือนกันเลยนะครับ
ครับ คนที่รับถ้วยรางวัลก็คือมิกะชิบะตะซึ่งเป็น MVP ใน การแข่งขันรายการนี้นะครับ
Congratulations once again to our gold medalist, Japan.
แชมป์ AVC ครับ 2022 ครับ ญี่ปุ่น
At this point, ladies and gentlemen, may we please request everyone to settle down as we now play the national anthem of our champion team, Japan.
ก็เดี๋ยวจะ ฟังเพลงชาติญี่ปุ่นแชมป์ใน AVC ครับ 2022 ด้วยกันก่อนครับ
Ladies and gentlemen, once again, your 2022 AVC Cup for Women champion team, Japan.
จบนะครับเป็นพิธีการในการ มอบ รางวัลนะครับ ให้กับทีมที่ชนะเลิศรองชนะเลิศในการแข่งขัน AVC ครับ 2022 นะครับ
Congratulations once again to all our winners. And of course, thank you so much to all the teams, the coaching staff, sponsors, and everyone who supported the AVC Cup for Women 2022. Once again, thank you very much. Good night and keep safe, everyone.